สวัสดีนะครับ เช้าวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม 2568 มันเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกับตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรนะครับ นางอยู่มันขายอยู่นะ4,300นะครับ
ขาย
หน่อยๆนะครับ มื้อนี้บรรยากาศคึกคักนะครับในหอยในห่างหลายนะครับเวียดนามกับเขาหลายอยู่นะครับ เวียดนามเขาหลายอยู่ มีควายเนื้อ นะครับ ควายใหญ่ๆกับเขาหลายอยู่นะ โอ้นี่เวียดนามบ่ได้กันนะครับ แม่ใหญ่อ้วนๆนะครับสูง137 135บวก137อ้วนหนานะครับ อ้วนหนานะครับ เบิ่งได้กันบ่นะครับกำลังให้ราคาแล้วนะครับ เวียดนามให้32,500นะครับ ใหญ่มากนะครับ ป๋าเพิ่นว่าข้ามหานะครับ35,000จังซี่นี่นะครับ ห่างเวียดให้32,000 32,500นะครับ ท่านี้กลับมาแล้ว นะครับ แม่ลูก ใหญ่ๆนะบางๆ เบิ่ง อ้วนตับนะครับ
ง่ายเลยยากเลย
นะแม่ลูกนะครับ สูง135แม่ ผอมๆแม่ขาดน้ำเลี้ยงนะครับ แม่ลูกตัวผู้นะครับ เวียดให้27เวียดนามให้27นะครับ แม่อ้วนๆนะครับ สูง135นะครับแม่แยกลูกสูง135โอ้ คือดีดครับยัง นะครับ แม่แยกลูกนะครับขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับสูง135บวก137 17,000 17,000 นะครับ มื้อนี้อ้วนๆ ครับ ขวมสองไปได้อยู่นะครับ แม่แยกลูกอ้วนๆ ขวมสองไปได้อยู่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะ เบิ่งสถานการณ์แล้ว เบิ่งทรงแล้ว เวียดนามซื้อถืกนะครับ เพราะว่ามีพ่นสีแล้วลบ มีฮอยลบหลายตัวอยู่นะครับ บ่ได้กันนะ เวียดนามให้ถืกแฮงนะครับ มื้อนี้นะครับ ราคาอ่อนแฮง มื้อนี้ตัวผู้ก็มีแต่อีสานเหล่าเก่านะครับ มีแต่รอยเนื้อนะครับ บ่มีตัวใดพอสิเป็นรอยพ่อพันธุ์ได้นะครับ มีแต่รอยเนื้อมื้อนี้ แม่ลูกเพิ่นว่าอยาก 23 ในห้างให้ 22 มื้อนี้มีฮอยลบหลายตัวนะครับ ฉีดพ่นสีแล้วก็ลบหลายตัวนะครับ ทางพุ่นเวียดนามได้กันมันครับ โคมนี่ขาดกันอยู่ 1,000 นะครับ แม่ลูก แม่สูง 125 บวก 130 นะครับ สายย่อนะ ควายแคระ ควายแคระ ประมาณ 115 บวก 120 แม่นะครับ แม่ลูก ลูกตัวเมีย ค่าจักบาทครับแบบ
อยากได้ 16,500
16,500 ครับ <laughs> นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
063
063
025
025
0041
0041 สนใจโทรมาสอบถามนะครับ เอาไปพัฒนาสายย่อสายแคระนะครับ ครับ ควายแคระ ควายแคระนั่นครับ ตัวดีนะครับ เล็บดีนะครับ ครับ แม่ขาดน้ำเลี้ยงนะ 34,200 นะครับ นะ วนมาครึ่งชั่วโมงเนาะ นะ ป๋าเพิ่นว่าเดิกๆ เช้าๆ 34 เต็ม เวียดให้ 34 เต็ม นะ 34เต็มนะครับ <laughs>
เขาพาหัวทำได้กับใครเขา ยามต้น
เมื่อนี้ ครับ ซื้อบ่เร่งนะครับ เงียบๆนะครับมื้อนี้นะครับ เวียดนามก็เน้นไปทางซื้องัวหลายนะครับช่วงนี้ ตัวใหญ่ๆก็ได้ขาย ครับ มื้อนี้แม่อ้วนสุดได้ขาย34นะครับ ตัวแม่อ้วนที่สุดได้ขาย34,000นะครับ ร้อยเนี่ยดอกบางๆกับราคาอ่อนคือเก่านะครับคงที่นะครับ ครับ แม่ใหญ่ๆบางๆได้ขาย17นะครับโอ้สูง135รอด20,000นะถือมื้อนี้นะครับ ครับ อ้วนๆจังสิได้ขามนะครับ ตัวใดเห็นโค้งนะครับ ครับรอดเมื่อ รอด20,000นะครับ ตัวผู้ใหญ่หนุ่มใหญ่ก็ได้ขายนะครับ <laughs> เออ
ให้จักบาทกว่า ให้2,000แล้วให้1,500เอ้ยเป็นเอานิสัยเขาบ่เลิกบ่แล้วเนาะเที่ยวเอ้ย มึงก็บ่หยับให้เขาเด้
เราซื้อให้2,000คือเก่า
เออให้ 2,000นี่ก็ละ
อืม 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 <laughs> แม่ลูก22อะ อืม ครับมื้อนี้ควายอ่อนๆนะครับ32ใส่ลูกมัน นะครับ คุณแม่ลูกนะ แม่ลูก32นะครับ
ขายกันตัว12,000 13,000น่ะ
แม่ลูก32,000นะครับ แม่สูง133บวก135นะครับ ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อย
ให้มีแต่สีตัว
อืม
สิได้เอาของฝากความมันไป
นะ เมียใหญ่ๆควายงามเลยขาย36,000ขายออกเป็นเนื้อนะครับ ขายไปเวียดนามนะครับ36นะครับ บักผู้ใหญ่นี่ บ่มีเจ้าของนี่บ่รู้ร้อยใหญ่ๆนี่ขายจักหมื่น นะ
ว่าที่แรกว่าสิ
บัก ผู้ใหญ่นะครับ
ต่ออยู่ยางสีดก่อน มึงยางบ่ปลาเลยว่าสิต่อ
59นะครับตัวนั้นนะครับ 59,000 โอ้นะ
เอ้ยขาย ขายแล้วบ่ ขายได้แยกลูกโอ้ยเอาลูกมันออกกันเพิ่นเอาลูกไปส่งเขาเจ้าก้อนบานไปเบิ่งกล้วยลมลูกบาน
ผู้นะครับ สูง 150 นะ 59,000นะครับ 59,000ผู้ใหญ่นะครับมันนะครับ โอ้อ่อนแห้งนะครับ165,000 70,000ก็ได้ขาย59,000นะครับ วันนี้ ราคาควายอ่อนเลยนะครับ